สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกร ยินดีต้อนรับสู่ Channel BOBBI'S Tarot นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำคลิปประจำเดือนเมษายนกัน ไพ่ที่เราได้นะคะก็มี Page of Cups Ace of Pentacles The Emperor The Tower 8 ดาบ The Death The Hermit Nine of Pentacles The Devil 10 ถ้วย Nine of Cups แล้วก็ 5 เหรียญนะคะ ในเดือนนี้นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีมังกร มีการเปลี่ยนแปลงเข้ามาแบบใหญ่ๆเลยนะ ในทุกๆเรื่องของคุณเลยนะคะ แต่ว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงเพื่อที่ไปสู่สิ่งที่ดีกว่านะ นี่คือสิ่งที่เราเห็นนะคะ โดยรวมแล้ว สำหรับการงานนะคะ ตอนนี้ ชาวลัคนาราศีมังกรบางคนนะคะ อาจจะถูกเหมือนเลิกจ้างกระทันหัน นะ มันมีการจบลงของสถานการณ์โดยที่คุณเองไม่ทันได้ตั้งตัว เป็นการจบลงเพื่อเริ่มต้นใหม่นะคะ เนี่ยดูสิ เป็น The Death ที่ขึ้นมา จะเห็นได้ว่า The Death เนี่ยมันคือการจบลง แต่อย่าลืมว่ามันมีแสงตะวันนะคะ แสงของพระอาทิตย์เนี่ยที่กำลังขึ้นมาสาดส่องบนโลกนี้ ก็คือการ rebirth นะคะ คือการเกิดใหม่อีกครั้งหนึ่ง มันคือการจบลงของสถานการณ์นะคะ บางคนเนี่ยไม่ทันได้ตั้งตัว เป็น unexpected นะคะ คือเป็น the tower ที่ขึ้นมา อะไรก็ตามในชีวิตของคุณนะคะ ในเรื่องของการทำงานที่คุณรู้สึกว่า พื้นฐานของมันไม่ดีพื้นฐานของมันเนี่ยไม่ดี foundation ไม่ดีนะ ที่ทำงานอันเก่าของคุณเนี่ยอาจจะมีความ toxic คือบางคนเนี่ยอาจจะไปเจอกับสถานการณ์ที่ว่า คุณ ทำงานคนเดียว แบกรับทุกอย่างคนเดียว มีความรู้สึกที่ว่า เฮ้ยทำไมทำงานเนี่ย มีคนเยอะมากเลยนะในออฟฟิศ แต่ถามว่าจริงๆทำงานกันกี่คนเอง คือคุณรู้สึกว่าคุณแบกรับทุกอย่างเลย จนวันหนึ่งอะที่คุณ รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ไหว แต่ตอนแรกเหมือนไปไม่ได้นะ เหมือนไปไม่ได้แล้วรู้สึกว่าแบบมันมีความเป็น the devil คือคุณรู้สึกว่า เฮ้ยไม่กล้าที่จะเสี่ยงนะ คุณมีความกลัว คุณไม่กล้าที่จะเดินออกไปจาก comfort zone ของคุณ คุณรู้สึกว่าจะบ้าเหรอ ใครจะมานั่งลาออกในสถานการณ์แบบนะ เศรษฐกิจแบบนี้ใครมันจะยอมอะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะมีความคิดแบบนั้นนะอยู่ในตัวของคุณเองนะคะ แล้วคุณเองก็เลยยอมที่จะโดนถูก treat ที่แบบไม่ค่อยดีอ่ะ คือต้องทำงานหนักแต่เงินเดือนเท่าเดิม หรือบางคนคือแทบจะไม่มีอะไรที่เปลี่ยนเลย เพื่อนร่วมงานเองก็ toxic นะ อาจจะมีแต่เรื่องที่แบบ มีแต่การนินทา มีแต่การว่าร้าย มีแต่ สังคมการทำงานที่ชิงดีชิงเด่นกันอะไรอย่างเงี้ย แต่คุณไม่สามารถไปไหนได้เลยอะดูสิ เป็นไพ่แต่ละอันที่มันขึ้นมาเนาะ เป็นไพ่ของการเป็นแปดดาบที่ขึ้นมา คือคุณไม่สามารถไปไหนได้เลย คุณมีดาบที่มันรายล้อมตัวคุณอยู่อะคุณไม่สามารถเดินออกมาได้ คุณเองโดนถูกมัดมือมัดตัวอย่างเงี้ยอยู่ เคลื่อนที่ไปไหนอะก็ไม่ได้ เพราะความกลัว คุณมีความกลัวอยู่ในหัวเต็มไปหมดเลย เป็นความกลัวที่ถามว่ามันเป็นความกลัวที่คุณสร้างขึ้นมาเองใช่ไหม ใช่ มันคือความกลัวที่คุณสร้างขึ้นมาเอง แต่มันก็เป็นความกลัวที่คุณเห็นมาจากสิ่งรอบๆตัวของคุณเอง คือสภาวะเศรษฐกิจหรือว่าสภาวะการอยู่อาศัยของคุณณปัจจุบันที่ทำให้คุณเนี่ยไม่กล้าที่จะมีความเสี่ยงในชีวิตนะคะ แต่ความเสี่ยงครั้งเนี้ย มันจะถูกผลักเข้ามาในชีวิตของคุณ โดยที่คุณไม่อยากที่จะต้อนรับมันนะ มันเป็นความเสี่ยง แล้วมันคือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่มากๆของชีวิตของคุณที่มันต้องเกิดขึ้น เพราะมันไม่มีอะไรที่มันจะเหมือนเดิมไปหลังจากนี้ไปแล้วนะคะ ต้องบอกชาวลัคนาราศีมังกรก่อนเลย การงานของคุณนะ อาจจะมีการที่โดนให้ออกนะคะ หรือว่าคุณเองเนี่ยแหละ อาจจะแบบเหมือน เขาเรียกว่าฟางเส้นสุดท้ายอ่ะมันจบแล้วอ่ะ คืออยู่ต่อไม่โอเคไม่ได้แล้ว ก็มีการจบลงอย่างนั้นก็ได้ นะคะ คุณเองเนี่ย จะมีเวลาที่ได้เหมือนอยู่กับตัวเอง แล้วได้กลับไปคิดวิเคราะห์นะว่า เฮ้ย โอเค สิ่งนี้มันเคยเกิดอะไรขึ้น แล้วคุณต้องการที่จะไปจุดไหนต่อนะคะ มันจะมีช่วงเวลาที่คุณจะได้พักอยู่กับตัวเอง ได้พักแล้วก็เหมือนเขาเรียกว่า คุณได้ผ่อนคลายแล้วก็รีแลกซ์ แต่ว่าเป็นการผ่อนคลายที่คุณเนี่ย ก็มีการที่หางานหรือว่าหาอยากจะทำอะไรหลายๆอย่างไปในตัวนะ บางคนตอนนี้เนี่ยมีความคิดอะไรดีๆ ก็อยู่ตอนนี้เลยนะ ในหัวของคุณนะคะ แต่อยากจะบอกคุณเหมือนกันว่า อย่างที่เราบอกเลย มันมีการจบลงนะ แต่มันก็มี rebirth นะคะ มันมีการเกิดใหม่ขึ้นอีกครั้งหนึ่ง คุณนะคะ จะได้ยินการติดต่อเข้ามา มี offer เข้ามา นี่ มันมี offer ของการเป็น Nine of Cups ที่ขึ้นมา เป็น offer งานนะคะ offer งานใหม่โดยที่คุณเองไม่ทันตั้งตัวเหมือนกันนะ เป็น Ace of Pentacles นะคะ งานใหม่ที่เข้ามาเนี่ยนะ คุณเองอะ อยู่ๆจะได้งานแบบไม่ทันตั้งตัว แล้วเป็นงานที่มีความมั่นคงมากนะคะ เนี่ย เป็น Pentacles ที่ขึ้นมาเลยนะ เป็นไพ่ที่แบบดีมากๆสำหรับในเรื่องของการงาน คือ condition การทำงานดีขึ้น ได้เงินมากขึ้น ได้เงินจนที่แบบคุณ happy คุณพอใจนะคะ มันจะเป็นข่าวที่เข้ามาดูสิ เป็นข่าวที่ทำให้คุณเนี่ยรู้สึก happy เป็นข่าวที่ทำให้คุณใจฟูนะ เป็น Page of Cups ที่ขึ้นมานะคะ การทำงานครั้งนี้ของคุณนะคะ จะเป็นการทำงานที่คุณรู้สึกว่าทำแล้วมัน happy ทำแล้วรู้สึกว่าถูก appreciate นะสิ่งที่คุณทำไปคุณรู้สึกว่าทุกคนเห็นค่าคุณมากขึ้นแล้วตำแหน่งงานที่คุณจะได้ไปทำเนี่ยเป็นตำแหน่งของ The Emperor นะ เป็นตำแหน่งของคนที่ต้องควบคุมคนนะความเป็น The Emperor คุณมี power คุณมีอำนาจมากขึ้นอยู่ในมือของคุณตัวคุณเองเนี่ยแหละ คือคุณมีอำนาจที่จะชี้ให้คนไปทางซ้ายทางขวาตอนนี้เนี่ยคุณเองอ่ะจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีความแบบ happy อ่ะเพราะว่า คุณรู้สึกว่าสิ่งที่คุณทำมาทั้งหมดไม่สูญเปล่านะคะประสบการณ์ของคุณ สิ่งที่คุณสั่งสมมานะคะตอนทำงานอะไรก็แล้วแต่ มันมาเห็นผลวันเนี้ยดูสิ จากที่คุณนะเคยแบบ ต้องทำงานงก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 เนี่ยดูสิ เห็นไหมจากไพ่อะจะเห็นได้ว่าคนเนี้ยทำแบบ ทำงานโดยที่ไม่มีใครเห็นน่ะ สิ่งที่เป็น5เหรียญอยู่นะคะคนข้างในตึกของไพ่ใบนี้นะ เขาไม่เคยมาเห็นเลยว่าคนที่ทำงานจริงๆอะสภาพเป็นยังไงเขาไม่เคยเห็น condition ของคุณการทำงานที่คุณแบบ แลกมาด้วยพลังชีวิตของคุณทั้งหมดนะคุณพยายามทำเพื่องานทำเพื่อ องค์กรนะแต่ทุกอย่างเป็นศูนย์หมดเลยเขามองไม่เห็นค่าเขามองไม่เห็นตรงเนี้ยแต่ที่ทำงานใหม่ของคุณอะเขา appreciate แล้วคุณเห็นไหม มันมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณครั้งยิ่งใหญ่เลยนะคะชาวลัคนาราศีมังกร ส่วนคนที่กำลัง ตอนนี้นะคะ ไม่มีงานอะถ้าสมมติพูดถึงคนที่ไม่มีงานเลยนะแบบเพิ่งจบใหม่อะไรอย่างเงี้ย มีสิทธิ์สูงนะว่าจะได้การแบบ offer งานเข้ามาบางทีอาจจะเป็นงานที่คุณเนี่ย ต้องไปทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวนะคะแม่และเด็กอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ เป็นธุรกิจที่เป็นกงสีก็ได้ธุรกิจครอบครัวก็ได้คือทำกับครอบครัวของคุณเองอะหรือว่าเป็นธุรกิจที่คุณเข้าไปร่วมกับธุรกิจครอบครัวของใครบางคนนะเป็นธุรกิจที่โอเคทำให้คุณเนี่ยเหมือนมีความสุขการทำงานของคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันปลอดโปร่งและทำงานกับคนที่คุณรู้สึกไว้ใจได้นะเขาจะมาเป็นเหมือนแบบครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่งของคุณเขา treat คุณเหมือนครอบครัวนะคะไม่ได้ treat คุณแบบ คุณเป็นแค่ลูกจ้างอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะจะได้สิ่งที่ดีกลับคืนไปนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนะอยากจะบอกคุณมากๆเลยอะว่าบางคนตอนนี้เจอกับสถานการณ์ที่มันค่อนข้างบีบคั้นแล้วก็มีแรงกดดันเข้ามาหาคุณมากๆจนทำให้คุณบางคนเนี่ยคุณแบบยกธงขาวคือยอมแพ้ไปแล้วอะแต่อยากจะบอกคุณว่าตรงเนี้ยมันเป็นเหมือนเชือกเส้นสุดท้ายอะนะคะมันคือเชือกเส้นสุดท้ายที่ คุณน่ะต้องผ่านมันไปให้ได้นะก่อนที่มันมาเป็น The Death ของไพ่ใบเนี้ยคุณต้องผ่านความเป็น5เหรียญมาก่อนคือ ต้องบอกว่ามันต้องผ่านความทุกข์ มันต้องผ่านการร้องไห้ มันต้องการผ่านความท้อแท้ในชีวิตมาแล้วอะจนมันจะมาถึงวันที่คุณได้เป็น The Emperor นะคะ ไม่มีอะไรที่ได้มาง่ายๆสำหรับชาวลัคนาราศีมังกร ต้องฝ่าฟันนะถึงจะสำเร็จนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีมังกร อันนี้ขอบอกก่อนเลยนะ สำหรับในเรื่องของการเงินนะคะ ชาวลัคนาราศีมังกรบางท่าน อย่างที่เราบอกเลยบางคนไม่กล้าที่จะตัดสินใจออกจากงาน หรือว่าไม่กล้าที่จะเสี่ยง เพราะว่าเรื่องเงินค่อนข้างมาเป็นหลักเลยอะ คุณกลัวนะ คุณมีความกลัวมากๆเลยสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรเป็นไพ่ของความเป็น The Devil ที่ขึ้นมาพร้อมกับ8ดาบที่ขึ้นมานะ มองเห็นได้เลยว่าคุณมีความกลัวมากๆในเรื่องของความ เสี่ยงอ่ะคุณกลัวที่จะล้ม คุณกลัวที่จะพลาด แล้วความเสี่ยงความพลาดของคุณมันไม่ใช่แค่ตัวของคุณเองอ่ะ มันเป็นครอบครัวของคุณที่คุณเอาเข้ามาพนันด้วยอ่ะ เพราะหลายๆคนต้องดูแลครอบครัวหรือว่ามีครอบครัวแล้วที่ต้องแบบ นะดูแลอาจจะมีลูกอาจจะมีใครบางคนนะคะ ที่คุณจะต้องดูแลแล้วคุณรู้สึกว่าไม่สามารถเอาเรื่องนี้มาเป็นเรื่องเล่นๆได้ เราก็เลยอยากจะบอกว่าเนี่ย ขอให้ผ่านช่วงที่เป็น5เหรียญไปก่อน ตอนแรกๆอ่ะเรารู้สึกว่าคุณเองอาจจะเจอกับสภาวะที่บางคนน่ะอาจจะเจอออฟฟิศเก่าที่ขอให้คุณเนี่ยออกจากงานหรือลดเงินเดือนนะคะ หรือว่าให้คุณเนี่ยใช้วันหยุดของคุณจนหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย คืออาจจะเจอกับความกดดันแบบเนี้ย มาก่อนนะ แล้วพอคุณได้เปลี่ยนงานหรือว่าได้เปลี่ยนที่ใหม่ สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือคุณจะได้เป็นตัวเงินนะคะ ที่เข้ามาตอนนี้นะ เข้ามามากขึ้น มีโอกาสทำเงินมากขึ้นนะ แล้วก็ มันมีความเป็น Knight of Pentacles นะ คุณมีโชค คุณมีเขาเรียกว่าเงินก้อนใหม่ที่กำลังจะเข้ามาพร้อมกับตัว Ace of Pentacles ตัวนี้นะคะ เป็นเงินที่เข้ามาแน่นอน แต่อาจจะใช้เวลานะ การเป็น Pentacles นะคะ การเป็นเหรียญเนี่ย ถือว่าช้าที่สุดในบรรดา4ธาตุนะ เหรียญมาช้าที่สุดจนบางทีอย่างที่เราบอกคุณอาจจะท้อใจไปเลยอะ่ะ แต่มาแน่ ช้าแต่ชัวร์นะคะ ส่วนคนที่ตอนนี้เนี่ยคุณรู้สึกว่า ทำไมยังไม่เห็นมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลยนะ มันทุกอย่างมัน take time นะคะ บางคนจะเกิดขึ้นเดือนนี้ บางคนอาจจะต้องใช้เวลาหน่อย ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับตัวโชคชะตาของคุณนะ ขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณทำเอาไว้นะคะ ไม่ใช่ว่าแบบ กฎเดียวแล้วก็ใช้ได้กับทุกคนอะไรเงี้ย ก็ไม่ใช่นะ แต่ว่าเรามองเห็นว่าตอนนี้มันมีเงินเข้ามาแน่นอนนะคะ เป็นเงินที่เข้ามาแล้วทำให้คุณอ่ะค่อนข้าง happy เลยแหละ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ คนโสดมีคนเข้ามานะคะ ก็จะเป็นชาวธาตุน้ำก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีกรกฎพิจิกแล้วก็มีน แล้วก็เป็นคนธาตุดินนะคะ อย่างเช่นชาวลัคนาราศีพฤษภกันแล้วก็มังกรด้วยตัวของคุณเองเนาะ อาจจะมีชาว ลัคนาราศีเมษ แล้วก็ เป็นมังกร พิจิกก็ได้นะ พิจิกก็ได้ที่เข้ามาหาคุณน่ะตอนนี้นะคะ เป็นคนที่คุณน่ะไม่ได้คาดคิดว่าเขาจะเข้ามาเป็นคนที่ คุณรู้สึกว่า คุณเชื่อใจเขาได้นะคนคนนี้ เขาเข้ามาหาคุณ มันเป็นการเปลี่ยนแปลงของความรักครั้งยิ่งใหญ่เลยนะชาวลัคนาราศีมังกร บางคนเนี่ยอาจจะเพิ่งจบกับความสัมพันธ์ที่มัน toxic มากๆหรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่คุณไม่สามารถตัดใจได้จากใครบางคนน่ะมันมีความเป็น the devil ที่ขึ้นมานะคะบางคนอาจจะต้องทนกับความสัมพันธ์ที่มัน toxic มากๆเป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณบางคนนะอยากฆ่าตัวตายเลยอ่ะ มีเป็นอย่างเงี้ย บางคนเดือดร้อนตัวเองไม่เท่าไหร่แต่ต้องไปเดือดร้อนครอบครัวของตัวเองด้วยเนี่ยดูสิ เป็นไพ่ที่ขึ้นมานะเป็นความรักครั้งที่คุณรู้สึกว่าอาจจะเจ็บหนักที่สุดในชีวิตนะคะ เนี่ย แล้วเราก็รู้สึกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงมันมีการจบลง มันมีการจบลงนะคะกับความสัมพันธ์ที่มัน toxic มันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบมันแย่ๆมันออกไปแล้วตอนนี้นะคะเพราะว่าความสัมพันธ์ครั้งใหม่ที่เข้ามา มันเข้ามาเร็วจนคุณเองไม่ทันตั้งตัวดูสิมันเป็น The Tower ที่เข้ามานะคะคนคนนี้เนี่ย มีความ รู้สึกที่ว่าเขาอะ เหมือนอายุมากกว่าคุณนะคนคนนี้นะคะหรือว่าถ้าสมมติเขาอายุน้อยกว่าคุณเนี่ยเขาจะมีความแบบ เขาเรียกว่ายังไงดีล่ะ มีความคิดความอ่านมีประสบการณ์ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยที่ค่อนข้างมาแบบ มาเยอะมากๆอ่ะเขาเป็นคนที่ โตในด้านของ experience ในเรื่องของแบบ การใช้ชีวิตของเขาเขาผ่านอะไรมาค่อนข้างเยอะเขาผ่านมาไม่ใช่แค่ด้านที่ดีแต่ว่าเขาผ่านมาด้วยตัวของเขาเองคนคนนี้ได้ดีด้วยตัวของเขาเองนะคะแล้วตัว experience ของเขานะคะตัวประสบการณ์ชีวิตของเขาเหมือนเป็นสิ่งที่สอนเขาอะมันก็เลยทำให้ คุณน่ะจะไม่ได้เห็นด้านที่แบบเขา เขาแบบยังไงดีล่ะ คุณไม่ได้เห็นด้านที่เขาเป็นเหมือนยังเป็นเด็กอะ่ะ คุณจะได้เห็นภาพที่เขาสงบนิ่ง มีความคามมากๆนะคะ มีความที่คุณรู้สึกว่าคุณสามารถเชื่อใจและสามารถไว้ใจคนคนนี้ได้นะ เนี่ยเขาเป็นคนที่คุณรู้สึกว่าให้คำปรึกษาคุณได้ในทุกเรื่อง ไม่ว่าคุณจะมีปัญหาอะไร เขาคนนี้สามารถไข หาคำตอบอะไรเงี้ยมาให้คุณได้อะแล้วเป็นคนที่มีความแบบทรงพลัง มีความแบบ powerful อยู่ในตัวนะคะ เขารู้ว่าจะต้องทำยังไงให้ชีวิตของเขาไปถึงจุดที่เขาต้องการได้อะ เขามีความสนใจให้กับคุณมากๆเลยนะ แล้วเรารู้สึกว่าเขาเนี่ยจะเข้ามาคุยกับคุณมาจู่โจมหาคุณนะเข้ามาขอความรักจากคุณ คนนี้เนี่ยอย่างที่เราบอกเขาอาจจะมีอายุมากกว่าคุณ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่แบบอาจจะเด็กกว่า แต่ด้วยวุฒิภาวะความคิดความอ่านของเขาอะค่อนข้างโตกว่าตัวของเขา มันก็เลยทำให้เขาอะอยากที่จะสร้าง foundation อยากที่จะสร้างอะไรที่มันมั่นคงกับคุณมากๆ ไม่ได้อยากที่จะแบบคุยกันใช้เวลานานๆแบบแต่ยังไม่อยู่ในสถานะนะ แต่ว่าเขาคนนี้ อยากที่จะให้ความสัมพันธ์มันเป็นแบบ เขาเรียกว่า ให้มัน เร็วๆไปเลยอะแต่ว่าเป็นการคบกันนะ คือเขาอาจจะเข้ามาเร็วมากๆ แต่เขาไม่ได้แบบ ยังไงล่ะ เดี๋ยวทุกคนอาจจะงง คือ เดี๋ยวขออธิบายนิดนึงนะคะ สิ่งที่เราพูดอะมันหมายถึงว่าคนคนนี้เขาเป็นคนที่ เขาอยากที่จะมีอะไรร่วมกับคุณน่ะ คืออยากที่จะมีความมั่นคงในความสัมพันธ์ อยากที่จะรู้สถานะ อยากที่จะรู้สถานะระหว่างคุณสองคนเลย ไม่ได้อยากที่จะแบบคุยกันปีนึงแล้วมาเจอว่า เฮ้ย เราสองคนเป็นได้แค่พี่น้องกัน ไม่ คนคนนี้ไม่อยากได้อย่างนั้นนะ เขาอยากที่จะแบบ โอเค เจอกับคุณแล้ว เนี่ยเขามาตรงๆเลยนะ คนคนนี้เขาจะมาตรงๆจนคุณแบบ ฮะ อะไรนะ ขออีกทีสิคะ อะไรอย่างนี้เลยอะ คือแบบ คนคนนี้จะเข้ามาทุกอย่างมันต้องตรง ต้องเคลียร์นะ เราเลยรู้สึกว่า เฮ้ย คุณอาจจะได้มีการแบบ commit อะคุณอาจจะได้มีการ commit แน่ๆเลยในปีนี้นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรที่ยังโสด เพราะคนคนนี้นะไม่ใช่คนที่แบบคุยโดยที่ไม่มีสถานะ จะคุยกับเขาต้องมีสถานะที่มั่นคงต้องชัดเจนนะ แล้วเขามองไปถึงครอบครัว เขามองไปถึงแบบชีวิตของการที่คุณสองคนเข้ากันได้ดีแค่ไหนอะถ้าสมมติจะมาเป็นคู่ชีวิตกันเขามองเห็นคุณภาพของคุณน่ะ เขามองเห็นด้านที่ดีของคุณมากๆ แล้วเขาก็รู้สึกว่าด้านเนี้ยเขาอยากได้มาเป็นคู่ชีวิตของเขา นะ ส่วนคนที่มีคู่ตอนนี้นะคะ เรารู้สึกว่าคุณกับคนรักเนี่ย บางคนนะ อาจจะมีความแบบเหมือนระหองระแหงกันมาพอสมควรเลยดูสิ มีเหมือนความระหองระแหง คือไม่อยากคุยไม่อยากเจอหน้ากัน หันหลังให้กัน หรือว่าบางทีคนรักของคุณเนี่ยอาจจะปลีกวิเวกทำให้คุณรู้สึกว่าเข้าถึงยาก ไม่รู้ว่าคุยกันอีท่าไหน บางทีก็รู้สึกว่าคุยกันคนละเรื่องไปเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าในเดือนนี้เนี่ยเรารู้สึกว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักเนี่ยมันจะดีขึ้นนะ มันจะมีการ improve มากขึ้น คนรักของคุณนะคะ จะมีความรู้สึกที่ว่าอยากเข้าใกล้คุณมากขึ้นนะ มันจะมีอะไรระหว่างคุณสองคนน่ะที่มันชักจูงให้คุณสองคนเนี่ยเหมือนมีการใช้เวลาด้วยกันมากขึ้น หรือว่ามีการที่แบบแชร์ความคิดกันมากขึ้นนะ ไม่ใช่ว่าแบบอิงกับแค่ความคิดของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่ บางคนคุณอาจจะเคยรู้สึกว่าแบบ จะมีแฟนทำไมในเมื่อคุณเองอะรู้สึกเหมือนอยู่ตัวคนเดียวเลย เพราะบางคนอาจจะไปเหมือนแบบมีแฟนเป็นคนต่างชาติต่างศาสนาที่ต้องอยู่เหมือนห่างกันอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยอาจจะทำให้คุณรู้สึกโดดเดี่ยว อาจจะเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้คุณสองคนรู้สึกว่าจะมีแฟนไปทำไมถ้าอย่างนั้น แต่ว่าตอนเนี้ยเรารู้สึกว่าคุณสองคนจะมีการคุยกันมากขึ้น แล้วก็เหมือนมีการเข้าหากันมากขึ้น มีความเข้าใจกันมากขึ้นในความสัมพันธ์นะคะ เนี่ยดูสิ แล้วคนรักของคุณนะเขาเหมือนมีความพร้อมมากๆเลยนะตอนนี้ บางคนเรารู้สึกว่าอาจจะมีการเริ่มต้นของการคุยกันว่าอยากจะมีสมาชิกใหม่ในครอบครัวนะ บางคนอาจจะมีการคุยกันถึงว่า เอ้ย อนาคตของครอบครัวของเรา หรือว่าอนาคตของเราสองคนจะเป็นยังไง อาจจะมีการที่คุณสองคนเริ่มที่จะแบบวางแผนอะไรที่มันมั่นคงมากขึ้นนะจุดนี้เรามองเห็น แล้วเรามองเห็นการผูกมัดในระดับที่มันมากขึ้น บางคนอาจจะมีการผูกมัดกันแบบการเริ่มต้นคิดถึงเรื่องการมีน้องก็ได้นะเนี่ยดูสิ เป็นการผูกมัดกันแบบมั่นคงแล้วแบบมีน้องนะคะ ก็ได้นะตอนนี้ บางคนเนี่ย คุณสองคนอาจจะมีความคิดที่มันค่อนข้างต่างกันในเรื่องของการมีน้องก็ได้ มีความคิดที่แบบเหมือนต่างกันคนนึงอยากมีอีกคนนึงไม่อยากมี แล้วมันเหมือนทำให้คุณสองคนน่ะ รู้สึกว่าโกการใช้ชีวิตคู่มันเหมือนอยู่ห่างกันมากๆ แต่ว่าในเดือนนี้มันจะมีการที่แบบคุณคุยกันมากขึ้น แล้วคุณแบบเจอกันครึ่งทาง มันก็เลยทำให้คุณสองคนน่ะ เหมือนเริ่มเข้ามาใกล้กันมากขึ้น แล้วมันเหมือนมีอะไรที่ทำให้คุณสองคนน่ะ มันเข้าหากันนะ คุณตกลงกันได้ แล้วคุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีกับชีวิตคู่ของคุณกันมากกว่า มันมีการลดทิฐินะคะ มันมีการลดอีโก้ระหว่างคุณสองคนไป เพื่อครอบครัว เพื่อเราอะนะ เดี๋ยวขอดูไพ่เพิ่มนิดนึงนะคะสำหรับคนโสดนะ คนโสด ไพ่ใบแรกที่เราได้คือ Coral's Wisdom นะคะ เนี่ย ดูสิ คนคนนี้คนที่เข้ามาใหม่เนี่ย เข้ามาหาคุณเนี่ย เขามีความตั้งใจมากๆเลยนะ ที่จะสร้างสิ่งที่เขาเรียกว่ามั่นคงระหว่างคุณสองคนนะคะ เขาอยากที่จะสร้างสถานะ อยากที่จะสร้างครอบครัวไปกับคุณมากๆเลยนะ ไพ่ใบนี้เข้ามาเพื่อจะ reconfirm ให้กับเรานะ คนคนนี้มาแบบจริงจังมากๆเขาเห็นคุณเป็นเหมือนแบบ อยากที่จะได้คุณอะอยากที่จะได้คุณเป็นคู่ชีวิตของเขามากๆเลย ความรักครั้งเก่าของคุณอาจจะเป็น unrequited love นะคะ เป็นความรักที่ทำยังไงก็แล้วแต่ไม่เคย work out เลย ไม่เคยประสบความสำเร็จเลย มันก็เลยเป็นสาเหตุหนึ่งที่คุณอาจจะเจ็บช้ำมากๆเลยกับความสัมพันธ์ครั้งเก่า บางคนอาจจะถูกหลอกลวงมา มันก็เลยทำให้คุณเนี่ยไม่กล้าที่จะเชื่อใจคนใหม่ ไม่กล้าที่จะแบบ รู้สึกว่าเฮ้ยคนเก่าๆก็เคยพูดแบบนี้นี่อยากที่จะแบบมีเราเป็นคู่ชีวิตอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าไม่เคยสร้างความเชื่อมั่นให้กับคุณได้เลย แต่คนคนนี้เข้ามาจะเปลี่ยนโลกของคุณไปเลยนะคะ Let go of control issues นะคุณยังมีความกลัวอยู่มากๆ มากๆ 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 กับความรักครั้งเก่าเนี่ย ไพ่แนะนำนะคะ บอกว่าให้คุณเนี่ยปล่อยวางนะ อะไรจะเกิดก็ต้องเกิด ไม่ใช่ว่าคุณไปควบคุมมันจนทำให้บางทีไปเปลี่ยนโชคชะตาของตัวของคุณเองนะคะ โดยที่คุณไม่ทันได้รู้ตัวนะว่าคนคนนี้เนี่ยความจริงเขาอาจจะเป็นคู่แท้ของคุณก็ได้ แต่ด้วยความที่คุณกลัว คุณผลักเขาไปก็เหมือนกับว่าคุณผลักโชคของคุณ คุณผลักชะตาของคุณออกไปนะคะ Finances and career นะบางคนคุณอาจจะเจอเขาผ่านในเรื่องของการงานของคุณก็ได้นะ เขาเข้ามามีผลกับในเรื่องของการงานการเงินของคุณ บางคนอาจจะเป็นเหมือนเพื่อนร่วมงานคนใหม่ หัวหน้างานบอส หรือว่าอาจจะเป็นใครก็ได้ที่คุณทำงานร่วมกันลูกค้าก็ได้ที่ต้องติดต่อกันช่วงนี้นะคะ อาจจะมาแบบเพราะช่วงนี้ใช่ไหมแต่ละคนก็ work from home อาจจะมีการที่แบบติดต่อกันมากขึ้น อาจจะมีการแชร์ปัญหาหรือว่าแชร์อะไรหลายๆอย่างกันนะคะเดี๋ยวขอดูของคนที่มีคู่หน่อยนะ คนที่มีคู่ไพ่ใบแรกเราได้เป็น The Magic of the Coherent Truth นะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาพูดถึง <coughs> การที่คุณเนี่ยมีความเขาเรียกว่าภาวะพะวง ความเขาเรียกว่าความกลัว คุณรู้สึกถึงความรู้สึกที่มันเหมือนคุณอาจจะมีความกลัวอะไรบางสิ่งบางอย่างนะตอนนี้นะคะ เนี่ยคุณหรือคู่ของคุณก็ได้นะคุณหรือคู่ของคุณ ซึ่งเรามองว่ามันอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้คุณกับคนรักของคุณอาจจะมีปากเสียงกัน หรือว่ามีความห่างกัน บางคนเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของทัศนคติที่มันอาจจะไม่ค่อยตรงกัน มีความเห็นที่ไม่ค่อยตรงกันนะคะ แต่ยังไงก็ตามนะคะไพ่บอกว่า reconciliation คุณสองคนนะคะ จะกลับเข้ามาคุยกันดีๆนะคะ แล้วก็ปรับความเข้าใจนะ พบกันครึ่งทาง คุณสองคนค่อนข้างที่จะแบบ เหมือนเขาเรียกว่าผลักกันไม่ห่างอะ่ะ คือ จะทำยังไงก็ไม่สามารถไปจากกันได้ดูสิ มันมี reconciliation ขึ้นมาพร้อมกับ the devil นะ มันมีบอลระหว่างคุณสองคน คุณสองคนคือต่อให้มีปัญหาอะไรกัน แต่ว่าคุณสองคนน่ะ ก็คงแบบเหมือนแค่หันหลังให้กันอะแต่มือก็ยังจับกันแน่นเลยนะเนี่ย คุณสองคนนะ ระหว่างคุณกับคนรักนะ Retreat นะคะ เนี่ยไพ่บอกว่ามันคือช่วงเวลาช่วงเนี้ย คือคุณสองคนน่ะ จะต้องมีการที่ ได้คุยกันน่ะ ต้องมีการคุยกัน แล้วก็มีการที่ทำความเข้าใจแล้วก็ตกลงกันว่าตกลงแล้วเนี่ย คุณต้องการอะไรกับชีวิตคู่ของคุณสองคนกันแน่นะคะ คืออย่าเอาอย่างอื่นอย่างเรื่องภายนอกอะมาเป็นเขาเรียกว่าสาเหตุที่ทำให้คู่ของคุณมีปัญหานะ บางคนชอบเอาเหมือน เรื่องของคนอื่นเข้ามา เขาเรียกว่าอะไรเสียงจากคนอื่น บางคนอาจจะเสียงจากเพื่อนของคุณ เสียงจากครอบครัวของคุณอะไรอย่างเงี้ย ที่เข้ามามีอิทธิพลกับความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักมาก ๆ เลย ซึ่งไพ่บอกว่าขอให้คุณ retreat คือคุณตัดไอ้พวกนั้นออกไปให้หมด แล้วใช้เสียงของคุณกับคนรักแค่นั้นพอนะ Make the effort นะคะยังไงก็แล้วแต่คือคุณต้องใช้ความพยายามนะคะ ในการที่จะรักษาความสัมพันธ์เนาะ การคบกันเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องที่ยากมาก ๆ เลยนะคะ ในการที่จะแบบ keep ให้มันไปถึง สิ่งที่ดีได้อะไรเงี้ย สิ่งแบบเขาเรียกว่าอยู่รอดอะนะ คือ อาจจะเป็นสิ่งที่ยากที่สุด แต่ว่าคุณก็ต้องพยายาม ต้องใช้ความพยายามระหว่างคนสองคนเนาะ อันนี้ก็เป็นการพยากรณ์นะสำหรับเดือนเมษายนนะคะ ยังไงก็แล้วแต่ฝากกดไลค์แชร์แล้วก็ subscribe channel bobbi's tarot ด้วย เจอกันคลิปต่อไปค่ะ